สวัสดีครับผมผมนายsatissak ชัตนพันธ์นักมายากลสมัครเล่นชาวอุบลคนหน้าเดิมนะครับผมวันนี้มีมายากลชุดผู้หยั่งรู้นะครับ จากไพ่ จะสามารถทำนายล่วงหน้าได้นะครับ ว่าท่านผู้ชมเลือกไพ่ใบไหนไว้นะครับผม เชิญชมครับ จากไพ่หนึ่งสำรับนะครับผม ทำอีกครั้ง ครั้ง เราจะเรียกเป็นสองกองครับ ให้ท่านผู้ชมเลือก ท่านผู้ชมเลือกเป็นกองไหนครับ เป็นกองนี้ใช่ไหมครับ จากการที่ตัดแล้ว เราจะเอาไพ่ตรงนี้ใส่เข้าไปในกองนะครับผม และไพ่ที่ท่านผู้ชม ผมจะทำนายว่าไพ่ที่เลือกไว้แล้วคือไพ่ใบอะไรครับ จะอยู่ในซองนี้นะครับผม วางซองไว้นะครับ เขย่าซองครับผม ไพ่ตรงนี้ที่ไม่ได้เลือกเอาออกไปก่อนครับ เราจะทำการแจกครับ แจกสามกอง สอง ตัวที่เราจะเลือกไพ่จากใบบนสุดนะครับผมใบ ดูครับเป็นไพ่ใบอะไรมั่ง สี่ดอกจิกนะครับผมห้าโพแดงแล้วก็หกโพดำนะครับผม แล้วทีนี้เราจะมาดูไพ่ที่ผมทำนายไว้ล่วงหน้านะครับ ว่ามันใช่หรือเปล่า หกโพดำครับ ครับห้าโพแดง แล้วก็สี่ดอกจิกครับผม ก็ชนิดการเล่นไม่ยากครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หรือที่อีเมลก็ s a t i s s a k at hotmail dot com นะครับผม อย่าลืมนะครับผม กดมาโทรมายินดีเป็นคำตอบ คุณก็ทำได้ โอเค สวัสดีครับ